กำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดมหาสารคามทั้ง สิบสาม อำเภอ รวมพลังประกาศเจตนารมณ์ปกป้องสถาบันสำคัญของชาติค่ะ ที่บริเวณลานหน้าพระบรมรูปรัชกาลที่ ห้า ศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม กำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดมหาสารคาม นำโดยนายกิติสาทองขาว ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดมหาสารคาม ยื่นหนังสือต่อนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมแสดงพลังและประกาศเจตนารมณ์ปกป้องสถาบันสำคัญของชาติ เนื่องด้วยปัจจุบันได้เกิดสภาพปัญหาความแตกแยก ความเชื่อมั่น ความขัดแย้งทางความคิดของคนในสังคมไทย เหล่ากำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดมหาสารคาม จึงได้พร้อมใจการแสดงเจตจำนงร่วมใจกัน แสดงพลังเพื่อปกป้องและเทิดทูนสถาบันสำคัญของชาติ เพื่อให้สังคมไทยเกิดความสงบสันติและสามัคคี สำหรับการแสดงพลังครั้งนี้กำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดมหาสารคามทั้ง สิบสาม อำเภอ รวม หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตำบล จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ หมู่บ้าน ได้ร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ปกป้องสถาบันสำคัญของชาติ โดยได้พร้อมใจการประกาศเจตนารมณ์ในการปกป้องสถาบันสำคัญของชาติ สาม ข้อ ประกอบด้วย ข้อ หนึ่ง จะรักษาไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้อ สอง จะปฏิบัติตนอยู่ในกรอบของกฎหมาย และยึดหลักความสงบ ความสันติ และรู้รักสามัคคี และข้อ สาม รู้จักคุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และจะปกป้องด้วยชีวิต